เมื่อพูดถึงคำว่าราคะ หลายคนอาจเข้าใจว่าเป็นเพียงเรื่องความใคร่ทางกายเท่านั้น แต่แท้จริงแล้ว ในทางพระพุทธศาสนา ราคะหมายถึงความอยาก ความติดใจ ความพอใจในสิ่งที่ตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัส หรือแม้กระทั่งความคิดที่ใจรับรู้ มันคือการยึดติดในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่ทำให้รู้สึกเพลินใจ ทั้งในรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส พูดง่ายๆ ราคะก็คือความอยากได้ในสิ่งที่น่ารักน่าชอบ ความรู้สึกอยากครอบครอง อยากเป็นเจ้าของ หรืออยากเสพซ้ำๆ ซึ่งถ้าเรามองเผินๆ ราคะก็เหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะใครๆ ก็อยากได้สิ่งที่ชอบ แต่หากมองให้ลึก ราคะคือเชื้อไฟที่ทำให้ใจเราร้อนรุ่ม วุ่นวาย และไม่รู้จักพอ ลองนึกถึงเวลาที่เราเห็นของสวยๆ งามๆ เช่น เสื้อผ้าใหม่ๆ โทรศัพท์รุ่นใหม่ หรือแม้แต่การอยากได้ความสนใจจากใครบางคน ใจเราจะเกิดความพอใจ และอยากได้ทันที แต่เมื่อได้มาแล้ว กลับอยากได้อีกไม่สิ้นสุด ความอยากเหล่านี้นี่แหละ คือราคะ มันทำให้ใจไม่สงบ และทำให้เราวิ่งตามสิ่งต่างๆ โดยไม่รู้จักหยุด พระพุทธองค์ตรัสว่า ราคะเป็นหนึ่งในกิเลสใหญ่ที่ผูกมัดจิตใจไว้ในวัฏสงสาร เปรียบเหมือนนกที่มีปีก แต่ไม่อาจบินได้เพราะถูกกักขังอยู่ในกรง แม้นกนั้นจะมีกำลัง ก็ไม่อาจไปสู่เสรีภาพได้ ฉันใดก็ฉันนั้น จิตที่ยังเต็มไปด้วยราคะ ก็ไม่อาจพบความอิสระที่แท้จริง แต่สิ่งสำคัญคือ การระงับราคะ ไม่ใช่เรื่องของการกดข่ม ไม่ใช่การบังคับใจไม่ให้มีความอยาก เพราะยิ่งห้าม ก็เหมือนยิ่งไปกดน้ำให้จม เดี๋ยวก็แดงขึ้นมาแรงกว่าเดิม วิธีที่ถูกต้องคือ การเห็นตามความจริงจนใจคลายความอยากลงไปเอง หนึ่งในวิธีที่พระพุทธองค์สอน คือการเจริญอสุภสัญญา หมายถึงการมองเห็นความไม่สวยงาม ไม่เที่ยง ไม่ถาวรของสิ่งที่เราหลงไหล ตัวอย่างเช่น เวลาที่ใจเราหลงไหลในรูปร่างหน้าตาของใคร ให้ลองพิจารณาว่า ร่างกายนั้นเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ทั้งเหงื่อ ไขมัน หรือสิ่งสกปรกอื่นๆ ภายนอกจะดูงดงาม แต่ลึกลงไปแล้วก็เป็นสิ่งไม่คงทน ไม่ต่างจากเราเลย เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆคลายความติดใจลง อีกวิธีหนึ่งคือการพิจารณาความไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกสิ่งที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ คนรัก หรือชื่อเสียง ล้วนเปลี่ยนแปลงได้ทั้งสิ้น สิ่งที่ดูดีในวันนี้ วันหนึ่งก็ต้องเสื่อมโทรม ความงามย่อมโรยรา ความมั่งคั่งย่อมไม่อยู่กับเราไปตลอด หากเราเห็นตามความจริงเช่นนี้ ความอยากจะค่อยๆ เบาบางลง เพราะรู้แล้วว่าไม่มีอะไรที่ยึดถือได้อย่างถาวร ราคะไม่ได้แสดงออกแค่ในเรื่องใหญ่ แต่ยังแฝงตัวอยู่ในเรื่องเล็กๆ เช่น อยากได้ยอดไลค์ อยากให้คนอื่นชม อยากเป็นที่สนใจของสังคม สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่หากปล่อยสะสม ก็จะทำให้จิตใจเราวุ่นวายไม่รู้จักจบ ดังนั้น การรู้ทันแม้เพียงความอยากเล็กๆ ก็สำคัญไม่แพ้กัน
เมื่อเรามองลึกลงไปในจิตใจของตนเอง จะพบว่า ราคะ โทสะ และโมหะ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งเดียวแล้วจบไป แต่จะวนเวียนเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับเป็นคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอยู่ไม่รู้จบ หากเราไม่รู้เท่าทัน คลื่นเหล่านี้จะกลืนกินใจ ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความร้อนรุ่ม แต่หากเราเรียนรู้ที่จะมองตามความเป็นจริง เราจะเห็นว่า ราคะ โทสะ และโมหะนั้น ก็เป็นเพียงสภาวะของจิตที่เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตนถาวรที่ต้องยึดถือ หนึ่งในวิธีระงับราคะ โทสะ และโมหะที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างลึกซึ้ง คือการฝึกสติปัฏฐานสี่ อันได้แก่ การกำหนดรู้กาย กำหนดรู้เวทนา กำหนดรู้จิต และกำหนดรู้ธรรม เมื่อเรามีสติระลึกรู้สิ่งที่กำลังปรากฏ เราจะไม่ถูกความอยาก ความโกรธ หรือความหลงครอบงำได้ง่าย ยกตัวอย่าง หากราคะเกิดขึ้น เมื่อเรามีสติรู้ทัน เราจะเห็นเพียงความปรารถนาที่เกิดขึ้นในใจ แล้วก็ปล่อยให้มันดับไป ไม่จำเป็นต้องทำตามหรือกดข่ม แต่ใช้การมองด้วยปัญญา จึงคลายการยึดติดไปเอง การฝึกเช่นนี้ไม่ใช่เพียงแต่บนบอร์ดสมาธิเท่านั้น แต่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เช่น ขณะเดินให้รู้ว่าเดิน ขณะพูดให้รู้ว่าพูด ขณะโกรธให้รู้ว่าโกรธ เมื่อมีสติทันที ความโกรธก็จะไม่พัฒนาเป็นการทำร้ายกายหรือวาจา เมื่อมีความหลง ก็เพียงแค่รู้ว่ากำลังหลงอยู่ แล้วจิตจะค่อยๆ สว่างขึ้นเอง อีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญคือการเจริญเมตตาภาวนา เมตตาเหมือนน้ำเย็นที่ดับไฟแห่งโทสะได้อย่างดี เมื่อจิตใจเต็มไปด้วยความโกรธ ความไม่พอใจ การภาวนาเมตตาด้วยถ้อยคำง่ายๆ เช่น ขอให้เรามีความสุข ขอให้ผู้อื่นมีความสุข ก็ช่วยให้ใจอ่อนโยนขึ้นได้ การหมั่นแผ่เมตตาเป็นประจำ เปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ที่จะงอกงามและกลายเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้ไฟโทสะเผาใจได้ง่าย ๆ ส่วนการระงับราคะนั้น พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ฝึกอสุภกรรมฐาน คือการพิจารณาความไม่งาม ความไม่เที่ยงของร่างกาย เพื่อไม่ให้ใจถูกดึงไปด้วยความอยากปรารถนา การมองเห็นตามความเป็นจริงว่า ร่างกายไม่ว่าจะสวยงามเพียงใด ก็ล้วนแตกดับไปตามกาลเวลา ช่วยให้เราไม่ยึดติดเกินไปกับรูป รส กลิ่น เสียงที่มากระทบใจ แต่ไม่ใช่ว่าให้เกลียดร่างกาย หากแต่ให้เห็นความจริงที่ไม่เที่ยง เพื่อวางใจอย่างเป็นกลาง ในส่วนของโมหะหรือความหลง พระพุทธองค์ทรงเน้นให้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญ ปัญญาเกิดจากการฟังธรรม ศึกษาธรรม และพิจารณาธรรม เมื่อเรารู้จักไตรลักษณ์ว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งเป็นทุกข์ และทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน ความหลงก็จะถูกคลายออกไปทีละน้อย เปรียบเสมือนความมืดที่หายไปเมื่อแสงเทียนถูกจุดขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่า เหตุใดเราจึงต้องเหนื่อยกับการฝึกเช่นนี้ทุกวัน ทำไมไม่ปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามอารมณ์ คำตอบคือ หากเราปล่อยตามใจ ราคะ โทสะ และโมหะ จะนำพาให้เราทำกรรมที่เป็นโทษ แล้วเราก็ต้องรับผลแห่งกรรมนั้นในภายหลัง ความทุกข์ที่ได้รับจะทับถมยิ่งกว่าความยากลำบากในการฝึกใจเสียอีก การฝึกตนจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แม้จะเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่ผลลัพธ์คือความสงบเย็นของใจ สิ่งที่ควรจำไว้เสมอคือ ความสงบไม่ได้เกิดขึ้นเพราะไม่มีปัญหา แต่เกิดขึ้นเพราะเรารู้วิธีรับมือกับปัญหา เมื่อราคะเกิด เรามีสติรู้เท่าทัน เมื่อโทสะเกิด เราเจริญเมตตา เมื่อโมหะเกิด เราใช้ปัญญาส่องสว่าง นี่คือหนทางที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ให้เราเดิน ไม่ใช่หนทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบากไร้ประโยชน์ แต่เป็นทางที่ทำให้ใจค่อยๆ เบาบางจากกิเลสทั้งสาม
เมื่อเราผ่านการเรียนรู้มาถึงจุดหนึ่ง จะเห็นว่าการฝึกใจให้สงบไม่ใช่เรื่องของการห้ามตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่คือการแปรเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต การระงับราคะ โทสะ โมหะ ไม่ได้หมายถึงการกดข่มจนหายไป แต่คือการรู้เท่าทันจนไม่ถูกมันครอบงำ เปรียบเหมือนคลื่นในทะเล แม้จะซัดแรง แต่ถ้าเรามีเรือที่มั่นคง มีหางเสือที่ดี เราก็ยังพายต่อไปได้โดยไม่จม เริ่มจากราคะ ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น มันแทรกซึมในทุกมิติของชีวิต คนที่อยากได้ความรักก็อาจทุกข์เพราะรัก คนที่อยากได้เงินทองก็ทุกข์เพราะกลัวเสียไป แต่เมื่อเราฝึกมองเห็นความไม่เที่ยง เราจะรู้ว่า สิ่งที่ได้วันนี้ก็อาจสูญพรุ่งนี้ สิ่งที่ทำให้ใจพองโตวันนี้ วันหนึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนเด็กที่เคยตื่นเต้นกับของเล่น แต่พอโตขึ้นก็วางลงโดยไม่เสียดาย เพราะมันหมดคุณค่าไปเอง การฝึกให้ใจเห็นความไม่เที่ยงนี้ทำให้ราคะอ่อนกำลังลง ไม่ต้องห้ามด้วยกำลัง แต่ดับไปด้วยปัญญา ถัดมาคือ โทสะ ความโกรธ ความเกลียด ความขุ่นเคือง เหมือนเปลวไฟที่ลุกขึ้นมาเผาใจเราเองก่อน เมื่อโกรธใคร เราเป็นฝ่ายร้อนก่อน เขาอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังเดือดแค้นอยู่ในใจ การระงับโทสะจึงเริ่มจากการเห็นว่า โทสะทำร้ายเราเองมากที่สุด และเราจะไม่ยอมให้มันเป็นนายของชีวิต วิธีการหนึ่งคือการฝึกสติทุกครั้งที่ความโกรธก่อตัว เช่น หายใจเข้าลึกๆ แล้วรู้ว่านี่คือความโกรธ ไม่ใช่นี่คือเรา เมื่อเห็นมันแยกจากตัวตน ความโกรธก็เบาบางลง หรืออีกวิธีคือการระลึกถึงเมตตา มองคู่กรณีว่าเขาก็เป็นมนุษย์ ที่กำลังหลงผิดกำลังทุกข์ ไม่ต่างจากเรา เมตตาช่วยทำให้ไฟโทสะดับด้วยน้ำเย็นของความเข้าใจ สุดท้ายคือโมหะ ความหลง ความไม่รู้ มันอาจไม่ได้รุนแรงเหมือนโทสะ แต่กลับทำให้เราหลงวนอยู่ในวงจรทุกข์ไม่รู้จบ บางคนหลงเชื่อว่าความสุขคือการสะสมทรัพย์ หลงคิดว่าอำนาจตำแหน่งคือตัวตนที่แท้จริง หรือหลงมัวเมาในสิ่งที่ไม่จีรัง มันคือการเดินในความมืดโดยไม่มีแสงส่องนำทาง การระงับโมหะทำได้ด้วยการฟังธรรม ศึกษาหลักคำสอน และฝึกพิจารณาด้วยปัญญา เหมือนเราจุดไฟฉายขึ้นกลางทางมืดทำให้เราไม่สะดุด ไม่เดินหลง และเลือกทางที่ถูกต้อง แต่การระงับทั้งสามกิเลสนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว มันต้องฝึก ต้องล้มลุก ต้องลองผิดลองถูก จนใจค่อยๆ เข้มแข็งขึ้น เหมือนคนหัดเล่นดนตรี ช่วงแรกเสียงอาจเพี้ยน เล่นผิดจังหวะ แต่ยิ่งฝึกก็ยิ่งไพเราะมากขึ้น ใจก็เช่นกัน ยิ่งฝึกสติ ยิ่งพิจารณา ยิ่งหมั่นทำความดี ใจก็ยิ่งคุ้นกับการไม่ยึดติด ไม่โกรธ ไม่หลง สิ่งที่สำคัญคือ อย่ากลัวความล้มเหลวในการฝึก หลายคนพอรู้สึกว่าตัวเองยังโกรธ ยังอยาก ยังหลงอยู่ ก็ท้อใจ แต่จริงๆ แล้วนั่นแหละ คือกระบวนการเรียนรู้ การที่เรารู้ตัวทันทีว่ากำลังเผลอ ก็ถือว่ากำลังก้าวหน้าอยู่แล้ว เพราะการรู้เท่าทันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง สุดท้าย อยากให้ผู้ฟังลองถามตัวเองว่า เวลาที่ราคะเข้าครอบงำ เรามีวิธีรู้ทันมันหรือยัง เวลาที่โทสะเผาใจ เรามีวิธีดับมันไหม เวลาที่โมหะทำให้เราหลง เรามีแสงแห่งปัญญาส่องนำทางหรือยัง ถ้ายัง นี่แหละคือภารกิจในชีวิต ที่จะค่อยๆฝึกไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง แต่ไม่ต้องหยุด เพราะการไม่หยุดนี่เองที่ทำให้เราค่อยๆพ้นจากความทุกข์
เมื่อเราพูดถึงราคะ โทสะ และโมหะ หากยังปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ครอบงำ ผลเสียย่อมเกิดขึ้นแน่นอน เช่น ราคะหรือความอยากที่ไม่รู้จักพอ ถ้าไม่ระงับก็จะผลักดันให้มนุษย์วิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่สิ้นสุด เปรียบเหมือนคนกระหายน้ำที่ดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ยิ่งไขว่คว้าก็ยิ่งว่างเปล่า ในที่สุดก็นำไปสู่ความเหน็ดเหนื่อย หมดแรง และบางครั้งก็ทำลายทั้งชีวิตและความสัมพันธ์รอบข้าง โทสะหรือความโกรธก็เช่นเดียวกัน หากไม่ได้ถูกควบคุม มันจะเผาใจให้ร้อนรุ่มเหมือนไฟเผาฟืน ผลเสียคือสร้างความแตกแยก ทำให้ครอบครัวเพื่อนฝูง หรือสังคมเต็มไปด้วยความขัดแย้ง และที่ร้ายที่สุดก็คือใจของเราเองที่ต้องอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลา ส่วนโมหะหรือความหลง หากยังครอบงำอยู่ ก็จะทำให้ชีวิตเหมือนคนเดินในความมืด เดินผิดทาง ลุ่มหลงในสิ่งชั่วแล้วยึดเป็นดี มองไม่เห็นความจริง และสุดท้ายก็วนเวียนอยู่ในความทุกข์โดยไม่รู้ทางออก แต่ในอีกด้านหนึ่ง หากเรารู้จักระงับกิเลสเหล่านี้ ผลดีย่อมปรากฏชัดทันที เช่น เมื่อใจไม่ถูกความอยากพาไป เราจะมีความพอดี มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่ต้องเหนื่อยกับการแสวงหาที่ไม่สิ้นสุด การอยู่กับปัจจุบันก็จะเต็มไปด้วยความสงบและความพอใจ เมื่อไม่ถูกโทสะครอบงำ ความสัมพันธ์ก็จะอ่อนโยนขึ้น มีเมตตา มีความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ทำให้ครอบครัวหรือสังคมสงบสุข และตัวเราเองก็ไม่ต้องเผาใจด้วยความโกรธอยู่ตลอดเวลา ส่วนการระงับโมหะก็เหมือนจุดแสงไฟในความมืด เราเริ่มเห็นทาง เริ่มเข้าใจชีวิตตามความจริง รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ อะไรคือสิ่งที่ควรละ ชีวิตก็จะค่อยๆเดินไปในทางที่ถูกต้อง ลองนึกภาพคนสองคน คนแรกปล่อยให้กิเลสครอบงำ มีความอยากมากก็ทำทุกวิถีทางเพื่อได้สิ่งนั้นมา มีโทสะก็พูดร้าย ทำร้ายคนอื่น มีโมหะก็มองผิดเป็นถูก ผลคือชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีศัตรูมากกว่าเพื่อน และใจไม่เคยสงบเลย ส่วนอีกคนหนึ่งฝึกตนเองให้ระงับกิเลส เมื่อมีความอยากก็รู้เท่าทันว่าเป็นสิ่งไม่จีรัง ไม่ตามไปจนหลง เมื่อโกรธก็หยุดหายใจ รู้ว่าความโกรธทำร้ายใจเราเอง เมื่อเผลอหลงก็กลับมาใช้สติและปัญญาพิจารณา ชีวิตของคนนี้ย่อมเต็มไปด้วยความสงบ ราบรื่น และเป็นที่รักของผู้คนรอบข้าง ดังนั้น การฝึกระงับราคะ โทสะ และโมหะ จึงเป็นหนทางที่จะพาใจเราออกจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็น ไม่ใช่เพราะเราจะต้องเป็นผู้วิเศษไร้กิเลส แต่เพราะเราต้องการเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มีสติ มีปัญญา และมีเมตตาอยู่กับโลกใบนี้อย่างสงบสุข สรุปสุดท้าย การระงับกิเลสทั้งสามนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีกิเลสอีกต่อไป แต่หมายความว่าเราจะไม่เป็นทาสของมัน เมื่อมันเกิดขึ้น เรามีสติรู้เท่าทัน ไม่ปล่อยให้มันพาไปสร้างกรรมชั่ว ไม่ปล่อยให้มันเผาใจ และไม่ยึดถือมันว่าเป็นตัวตนของเรา หากทำได้เช่นนี้ แม้กิเลสจะยังเกิด แต่ก็ไม่อาจทำให้ใจเราทุกข์ได้อีกต่อไป นี่คือแก่นแท้ของการฝึกใจในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นการอยู่ในโลกอย่างรู้เท่าทัน อยู่ด้วยความสงบ และใช้ชีวิตแต่ละวันเป็นก้าวเดินไปสู่ความหลุดพ้นทีละน้อย